เป็นประจำนะครับสำหรับในช่วงนี้นะครับที่เราจะตอบคำถามที่คุณผู้ชมส่งคำถามเข้ามานะครับตามที่อยู่ข้างล่างนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรประการใดเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ Operation บิม รวมถึงการดูแลสุขภาพด้วยระบบภูมิคุ้มกันที่สมดุลนะครับก็ส่งเข้ามาได้นะครับและแน่นอนครับวันนี้ผมอยู่กับท่านรองศาสตราจารย์ดรอภัยปั้นทองเช่นเคยครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
เรามาเจอคำถามแปลกๆกันอีกแล้วนะฮะ
ค่ะ
<laughs> มาถึงคำถามอาทิตย์นี้เนี่ยมีคุณผู้ชมน่าจะเป็นสุภาพสตรีนะครับถามมาว่าผู้ที่มีปัญหาเนื้องอกเป็นมะเร็งที่รังไข่หรือที่มดลูกหรือว่าเป็นที่มะเร็งเป็นมะเร็งที่เต้านม มีคำแนะนำว่าไม่ควรรับประทานอาหารที่มีผลิตภัณฑ์เสริมเป็นพวกส่วนประกอบของถั่วเหลือง เพราะว่าในถั่วเหลืองมีสารไฟโตเอสโตรเจนโอ้โห จริงหรือเท็จยังไงฮะ
คิดว่าเป็นความเข้าใจผิดนะคะ
อืม
เพราะมามันมีคำว่าเอสโตรเจนอยู่ด้วยใช่ไหมฮะแต่นี่คือไฟโตเอสโตรเจน
อ่าฮะ อืม
นะฮะ ถ้าไปเปิด
มันต่างกันยังไงครับ
คือเอสโตรเจนนี่เป็นฮอร์โมนที่มีอยู่ในร่างกายแล้วก็มีฮอร์โมนสังเคราะห์ที่เราสามารถรับประทานได้
ครับ อ่าฮะ
ซึ่งเขาจะใช้ในผู้ป่วยวัยทองหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ฮอร์โมนหมดไปนะฮะ
ครับ อืม
แล้วก็มีข้อแนะนำว่าเออถ้าผู้ป่วยวัยทองเนี่ยควรจะกินน้ำเต้าหู้หรือเต้าหู้เยอะๆเพราะมันมีไฟโตเอสโตรเจนที่ไปเปลี่ยนเป็นเอสโตรเจนในร่างกายแต่จริงๆไม่ใช่นะคะ
ครับ อืม
ถ้าสมมุติว่าไปเปิดเน็ตนะคะ
ครับ
ลองคีย์เข้าไปว่าถั่วเหลืองและมะเร็ง
ถั่วเหลืองและมะเร็ง
และมะเร็งหรือถั่วเหลืองเกี่ยวข้องกับมะเร็งอย่างไร
อ่าฮะ
เราจะเห็นมีเยอะแยะที่เขาพูดเอาไว้
เป็นงานวิจัยเป็นบทความ
เป็นงานวิจัยเป็นบทความ ซึ่งงานวิจัยอันหนึ่งเขาพบว่า ทำไม คนทางเอเชียโดยเฉพาะญี่ปุ่นและจีนเนี่ย
ครับ
เป็นมะเร็งเต้านมน้อยมาก
อืมคนเอเชียโดยเฉพาะจีนกับญี่ปุ่นเป็นมะเร็งเต้านมน้อยมาก
เพราะว่าเขากินเต้าหู้
อืม อ๋อ
น้ำเต้าหู้แต่ทำไมคนทางยุโรปเป็นมะเร็งเต้านมเยอะคืออุบัติการมันสูงกว่ากัน
ครับ
นะฮะ
ครับ
แล้วมันก็มีงานวิจัยที่ทำออกมาว่า ไฟโตเอสโตรเจนเนี่ย มันออกฤทธิ์เหมือนออก เอสโตรเจนแต่ที่เขาบอกว่าออกฤทธิ์เหมือนเอสโตรเจนก็คือมันไปจับกับตัวรับของเอสโตรเจนหรือเอสโตรเจน
อืม อืม
estrogen receptor ได้ดีมากๆแต่มันไม่ได้ออกฤทธิ์ทำให้เกิดฤทธิ์แบบ
ครับ อืม
เอสโตรเจน
เอสโตรเจน
นั่นก็คือเขาบอกว่าคนที่เป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยเอสโตรเจนมันเยอะใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
มันไปจับกับ receptor แล้วก็กระตุ้นให้เกิดการแบ่งของเซลล์
อ่าฮะ
มะเร็งเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยแต่ไฟโตเอสโตรเจนเนี่ยถ้าเรากินเข้าไปแล้วมันจะไปแย่งจับกับ
อ่ามันก็จะเป็นเนื้องอก
receptor อันนี้
อืมอืม
ตัวรับอันนี้แต่มันไม่ได้ออกฤทธิ์เหมือนเอสโตรเจนนี่เพราะฉะนั้นมันก็ลดการกระตุ้นของเอสโตรเจนได้เพราะมันไปบังเอาไว้หมดละมันไปจับกับ receptor
อืมฮึ ครับ อืม อืมฮึ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยลดอุบัติการของมะเร็งเต้านมหรือการแพร่ขยายของมะเร็งเต้านม
อืม อืมฮึ
ได้
อ่าเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นความเข้าใจผิดของ
ค่ะ
เอ่อคุณผู้ชมท่านนี้
เนื่องจากเออเนื่องจากมันมีคำว่าเอสโตรเจนอยู่
นะครับ เออชื่อมันอาจจะคล้ายๆกัน
ค่ะ แล้วนอกจากนี้เขาพบว่า ไฟโตเอสโตรเจนเนี่ยยังสามารถลดอุบัติการของมะเร็งต่อมลูกหมากได้ด้วย
ในผู้ชาย
ในผู้ชาย
อ๋ออ๋ออ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสงสัยอะไรนะครับ
นะคะ เปิดเน็ตดูได้เลยค่ะ
<laughs> ทุกวันนี้เนี่ยเรามีในอินระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะที่สามารถจะให้คำตอบได้แต่ถ้าเกิดไม่แน่ใจก็ส่งเข้ามาที่รายการเราได้นะครับซึ่งอาจารย์เองยินดีที่จะตอบคำถามเหล่านี้ให้
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
เพราะจริงๆแล้วถ้าเกิดเรารับประทานอาหารที่มันมีฤทธิ์หรือมีสรรพคุณในทางยา
ค่ะ
อะไรก็ตาม ถ้ามากเกินไปก็ไม่ดีใช่ไหมฮะอาจารย์
ใช่ค่ะเออตะกี้ลืมบอกไปอีกอันหนึ่งคือยาที่เขาใช้สำหรับผู้ป่วยมะเร็งเต้านมอีกตัวหนึ่งเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็มีฤทธิ์จับกับ receptor ของเอสโตรเจนเหมือนกัน
อืมอืม
แต่มันไม่ได้ออกฤทธิ์เหมือนเอสโตรเจน
ครับ
อันนั้นก็ใช้ป้องกันไม่ให้เอสโตรเจนไปจับกับ receptor แล้วก็ออกฤทธิ์
เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดมะเร็ง
ค่ะซึ่งซึ่งไฟโตเอสโตรเจนในถั่วเหลืองก็ออกฤทธิ์แบบนี้แหละ
อืมอืมแต่ถ้าถามว่าทานปริมาณถั่วเหลืองเยอะ
นะคะ ทุกอย่างถ้าเยอะมันย่อมไม่ดี
ๆอืมฮึ จะมีผลอะไรบ้างคะอาจารย์
นะคะ ก็อันนี้เรายังไม่รู้ว่ามันจะมีผลอะไรบ้างนะฮะแต่เขาบอกว่าน้ำเต้าหู้หนึ่งแก้ว
ครับ อ่าฮะ
ทานเต้าหู้สักหนึ่งออนซ์ถึงสองออนซ์
ต่อวัน
ต่อวันโอเคเลย
อ่าฮะ อยู่ได้ถือว่าเป็นปกติ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยอะไรที่มันมากเกินไปเนี่ยย่อมไม่ดีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับมันเป็นธรรมชาติของ
ค่ะ
สัจธรรมของโลกใบนี้นะครับ